สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าอินโดนีเซียนั้นได้รับคำขออย่างเป็นทางการจากรัสเซียเพื่ออนุญาตให้เครื่องบินของกองทัพอวกาศรัสเซียหรือว่า วี เค เอส มาประจำการที่ฐานทัพแห่งหนึ่งในจังหวัดปาปัวทางตะวันออกสุดของประเทศอินโดนีเซียจังหวัดแห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองดาร์วินของออสเตรเลียไปทางตอนเหนือราว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรซึ่งที่ดาร์วินนาวิกโยธินสหรัฐจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาประจำการปีละหกเดือนและออสเตรเลียนั้นกำลังปรับปรุงฐานทัพอากาศเพื่อรองรับการมาเยือนของเครื่องบินทิ้งระเบิดสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซีของออสเตรเลียกล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่า ออสเตรเลียนั้นกำลังขอความชัดเจนจากอินโดนีเซียรัฐบาลออสเตรเลียและรัฐบาลของอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเราคงไม่อยากเห็นอิทธิพลของรัสเซียในภูมิภาคของเราอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่แอนโทนีอัลบาเนซีนั้นได้กล่าวย้ำกับสื่อมวลชนในขณะทางด้านริชาร์ดมาเลสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียได้หารือกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอินโดนีเซียและก็ได้รับคำตอบว่าจะไม่มีเครื่องบินของกองทัพอากาศรัสเซียมาประจำการในอินโดนีเซียในขณะที่ทางด้านรอยโซมิรัสโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียก็กล่าวนะครับว่ากระทรวงนั้นยังไม่ทราบในเรื่องของการนำเอาเครื่องบินรบหรือว่าเครื่องบินของกองทัพอวกาศรัสเซียมาประจำการหรือว่ามาจอดที่อินโดนีเซียทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีเดนิสแมนตูรอฟของรัสเซียได้มีการพบกับทางด้านประธานาธิบดีบราโบโวซูเบียนโตของอินโดนีเซียที่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงจาการ์ตาเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาหลายฝ่ายก็คาดว่าการเจรจาพูดคุยนั้นอาจจะเกิดขึ้นในวันดังกล่าวในขณะที่ทางด้านเพนนีวองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของออสเตรเลีย ระบุว่าอินโดนีเซียสำคัญต่อความมั่นคงของออสเตรเลียทั้งสองประเทศนั้นทำข้อตกลงด้านกลาโหมกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนทางด้านปีเตอร์ดัตสันผู้นำฝ่ายค้านกล่าวระหว่างหาเสียงนะครับว่าเครื่องบินรบของรัสเซียน่ากังวลซึ่งเขากำลังขอข้อมูลจากรัฐบาลของออสเตรเลียเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวในขณะที่ทางด้านผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็ได้มีการพูดถึงการรายงานข่าวบอกว่าปัจจุบันนี้มีข่าวปลอมมากมายที่มีการเผยแพร่บนสื่อต่างๆรวมถึงสิ่งเหล่านี้ก็เกี่ยวข้องกับขอบเขตเรื่องของความอ่อนไหวในกรณีต่างๆแต่ถ้าถามถึงกรณีที่รัสเซียจะนำเอาเครื่องบินรบไปจอดไว้ที่อินโดนีเซียเราก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นต่อรายงานข่าวดังกล่าวนั่นเป็นท่าทีล่าสุดนะครับจากฝากฝั่งของรัสเซียรัสเซียมีความสัมพันธ์อันดีกับทางด้านอินโดนีเซีย ซึ่งได้ทำการซ้อมรบทางทะเลร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะเดียวกันนั้นเซอร์เกย์ซอยกูเลขาธิการสภาความมั่นคงของรัสเซียก็เพิ่งเดินทางเยือนอินโดนีเซียในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเข้าไปหารือประเด็นเกี่ยวกับความมั่นคงและการป้องกันตนเองในขณะที่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียก็ได้พบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีของอินโดนีเซียครั้งล่าสุดก็คือ สิบห้า เมษายนนี้ดังนั้นหลายฝ่ายก็เลยจับตามองกับความเคลื่อนไหว ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอินโดนีเซียในครั้งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate ด้วยครับ